เริ่มเลย
มาค่ะโรงเรียนที่สามค่ะทุกคนค่ะ
พวกเรา วงดนตรีลูกทุ่งเพชรสุพรรณิกา
ราชดำริ
โรงเรียนราชดำริพร้อมที่จะทำการแสดงแล้ว
ราชดำริ
top สามของดิฉันนะคะ
ครับ
เสียงขึ้นดูฮึกเหิมนะ
ทีมไอริสเป็นคนทำอันนี้นะ
อ๋อตอนนี้ทุกคนขอบิดหัวก่อน
โอ้ เปิดมารู้เลยเป็นไอริสอะ
ทำไมอ่ะ
ด้วยชุดด้วยอะไรอะ สีก็จะโทนๆเนี้ย
อืม อันนั้นตาโรงเรียนปะ
ตานาเรศวร
อ๋อไม่ใช่
เขามาตำนานพระอภัยมณีนะ ผีเสื้อสมุทร
อืม
มหาวิทยาลัย
อืม
นเรศวรครบสามสิบห้า
โอ้โห
ปี ฉลอ
เสียงเต็ม
งฤกษ์ดี เวทีลูกทุ่งคู่ไทย ราชดำริขอสร้างสรรค์ผลงานนี้ไว้
เสียงสว่างมาก
นำวันนกรรมยิ่งใหญ่ ของไทยมาร่วมขับขานดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรคือตำนานอนุรักษ์และสืบสาน
เออ
มีความเป็นบัลเล่ต์นะ
มีโบตรงนี้เลย
สืบทอดตำนาน วัฒนธรรม ไทย
เปิดสะกดมาก
วิ ทำไมมันไม่ใช่
นางยักษ์ไง
ยินเสี
ว้าย
ยงปี ที่บรรเลง
โอ้ยขนลุกนะ
ลอยมานั้น ห
อ๋อแต่ไม่ต้องมา
ั วใจฉัน สั่นระรัว เฮเดอฉันไห
ดีนะอันนี้ดีอันนี้ดีนะ
น
ดีเลย
อยากได้เธอ มาเคียงคู่ ครองชูใจ จะดันดนค้นไป
<laughs> ดนตรี
จนเจอ
อืม
เธอ
อืม
ดีมาก
ดีอันนี้ดีอันนี้ให้
เปิดเร็วๆก่อนเลยแล้วค่อยเปิดช้าดี ไม่เบื่อ
เออ
อ่ะนางยักษ์จะเอาอ่ะ อือหือต้องหือเหรอจังแล้วเนี่ย
รักคุณ
เดี๋ยวอุ้ย
รักคุณ
ว้าย
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจ เอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณน่าเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตู จะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแทนไม่เปิดตอนรักใคร
กระชับ นางร้องไม่กระชับเพลงเร็วอ่ะ
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได
สามเดือนดูความน้อยไปไหม
้ จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ฉันเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
อ่ะถ้าพูดถึงการร้องเมื่อกี้ร้องดีกว่า
จมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยิน
เพลงเร็วกระชับกว่า ไอ้ร้องยืดไปหน่อย
เสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องในดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ ใจเอ๋ยใจนางอำพรางกายได้หมดไม่รักดวงใจจึงเปลี่ยนกายรูปงามจึงแปลร่างเป็นนางฟ้า
เลิศ
ตัวตนยักษ์สา กายก็ยอม รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณ เสียยิ่งกว่าใคร
แต่ฉันไม่รู้สึกว้าวนะเพราะว่า
นางผีเสื้อสมุทรใหญ่
ฉันเคยเห็นอะไรแบบนี้แล้ว ที่แบบ
ใจอำพราง
พอเขาเคยเล่นแบบนี้แล้ว
ลวงพระ
หมายถึงว่า
กับกับวินิจศึกษา
อภัย มาร่วม
อ่
ที่เป็นรูปเงาะ
ทาง
า
ณถ้ำลึก
แล้วเพลงเดียวกันด้วย
แม้รูปนางงามผ่องผิว
ตั้งใจเหรอ
ไม่รู้แต่ก็คนทำก็แค่ก็ทีมเดียวกัน
พริ้งพรายพึก แต่แท้ลึก
ฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้ว้าวกับ
คือยักษ์ร้าย
เรื่องนี้
ซ่อนกายา พระอภัย
ตอนทำวินิจศึกษาตอนนี้สวรรค์ก็
รู้ทัน กล
ให้คนมาร้องก่อนเป็นรูปเงาะ
ลวงหล่อ
แล้วค่อยแปลงกายเป็นนักร้อง
แม้ใจออกก็จำทน
อืม
พ้นปัญหา นางให้สัตว์ว่าจะไม่เข็นอุรา จึงร่วมฟ้าอยู่ถ้ำเงา เฝ้ารักกัน จนบังเกิดบุตรน้อยลอยผสานเป็นสายทานเทพยักษ์จักวานไหว สินสมุทรดารุณน้อยผู้เกรียงไกรแกร่งดังไฟลุกโชนใน ดวงฤทธี
อืม
เจ้านางนี้คือใคร รูปร่างประหลาดนัก แต่ช่างงามพิกล <laughs> ยึดเดี๋ยวนี้นะ ท่านพ่อข้าพังกำแพงถ้ำไปนำตัวนางมามอบให้ท่าน
หากนางรู้ว่าเจ้าพังกำแพงถ้ำออกไป นางจะต้องอาละวาดเป็นแน่ สินสมุทร สินสมุทร ลูกเอ๋ย ลูกจึงควรรู้ไว้เถิด ว่าแม่ของเจ้า
ไม่มีคนเรียนไหม
เป็นยักษ์
<laughs> แม่ของข้าเป็นยักษ์หรือ
อ้าวเมื่อกี้ยังขำอยู่เลยเราไม่ขำแล้ว
เหตุใดทำไมท่านแม่ถึงเป็นยักษ์ หากพวกท่านยังอยู่ที่นี่ พวกท่านคงจะไม่รอด ข้าขอแลกชีวิตข้า
เจนนี่เล่นเยอะเกินอ่ะไอเด็กคนเนี้ย
ด้วยการพาพวกท่านไปยังเกาะแก้ว
ไอเด็กเหรอ
เออ
พิสดารที่ที่แม้แต่นางยักษ์ก็มีอาจย่างกรายเข้าไปได้
มันดูไม่นิ่งเลยอะ เป็นเด็กเด็กก็จริงแต่มันดูไม่นิ่ง เอาแล้วหนีแล้ว แต่ว่าตามไอ้นี่ต้องเป็นเพลงแบบสมัยใหม่ เธอแอบวางแผนเปลี่ยนแฟนอีกแล้วใช่ไหม สวมกอดแล้วเธอสวมเขามาแน่ กูว่าใช่
ฉันทูลให้เธอ
ว้าย ว้าย
แล้วทุกสิ่ง
อุทิศหัวใจ
แม้ความสาวสดเพลิดพริ้ง
ไม่รู้แต่งหน้าอะไร
ที่ยิ่ง ห่วงห่วงก็ถูกเธอลวงหลอกทำลายแต่ยิ่งให้เธอ
โขนเนี่ย
รักที่เพิ่งจะได้ แท บไม่มี ขอใจที่จริง
โอ้หายใจ
ให้หญิง บ้าง
โอ้เพียเลย
ลับตาเธอพูดทาบทา
โอ้ยไม่ได้แล้วอ่ะ
มว่าฉันง่ายไปผ่านตัดเยื่อใย
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ไมตรี
เนื้อเสียงดีนะ
ต่อ คนอย่างเธอ หรือจะมาปราณี อาจไม่มีวันเจอ หรือคงมีใคร ที่งามล้ำมากกว่าเธอจึงชื่อชา
โอ้ยเพี้ยนแล้ว
ไม่เคยมาปรนเปรอ
หลุดเหรอ
ใจ
หลุดไม่ได้แล้ว
รักฉันเองที่มีภักดีต่อเธอเสมอ แต่เธอช่างโหดร้ายเหลือเกิ
ขอโทษนะโรงเรียนนี้พังเพราะนักร้อง เลย
ท่านพี่
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ว่าเขาเสียงไม่ดีนะเขาเสียงดีแ
น้องบรรรายยิ่งนัก
อืมแต่อาจจะคุมไม่ได้
ต่ด้วย อืมคุมวิธีการร้องไม่ได้
ดวงจิตเจ้าฝันเห็นลางร้ายไม่ใช่ลางดี พญามัจจุราชหมายเจ้าชีวิต หากเจ้าหวังรอดพ้นเจ้าต้องออกไปปฏิบัติตนอยู่ผู้
ต้องเปลี่ยนไมค์เปลี่ยนไมค์
ใช่
เดียว
เฮ้ยเฮ้ย
อดข้าวอดน้ำสามวัน
ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่เขาไม่ติดไง
อ๋อใช่ไหม
เถิด แล้วเคราะห์นี้จะหายไป
ฉลาดนะเนี่ย
อืม ถือว่าแก้ไขสถานการณ์
อืม อุ้ย
น้ำตาร่วงริน ไหล เคลียแก้ม
ไหล
เหมือนดังกุหลาบแรกแย้มถูกเขา
เคลียร์แกล้ ม ไหน
เด็ดดมชมเล่นด้วยใจเพลิดเพลินก็ เดียงสา สมน้ำหน้าเหลือเกินที่มัวเพลินคำยอ
อืม น้ำตาร่วงริน
ท่านพี่ น้องกลับมาแล้ว ท่านพี่อยู่ไหน สินสมุทรลูกแม่ แม่เอาอาหารอร่อยๆมาให้กิน ท่านพี่ ท่านพี่อยู่ไหน ท่านพี่ ท่านพี่
อื
ว้าว
ม ไม่ใช่สิริ
นี่แหละเขาเรียก wow factor ว้าว
เออ วันนี้เด็กมาด้วย ชี้ชอชี้หรอ
เดี๋ยวพวกมึงหนีตามกูไป
อกข้าสถานหัวใจแหลกลานเมื่อเธอเช่นนี้
สามเพลงไปเลย
โอ้สุดชีวิตพระภัยมณี
เห็นจมูกทำไม
พี่คือดวงใจ
จมูก
แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์
มันคืออะไรอ่ะ
เขาไลฟ์ไง
แต่ใจภาครักไม่เสื่อมคลาย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เวทีมันไกล
ต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายพี่ให้บอบช้
โห
มันเพี้ยนไปหมดเลย
ำกลับมาเถิดนาแก้วตาของข้าโอ้ ดวงมณี พี่เสื้อยักษ์เสียวพลีทั้งกายใจไม่คืนคำร้องไห้วิงวอนน้ำตาเป็นสายแค่เพียงใจได้เพียงรักกัน
มันหายใจผิดไปหมดเลยอ่ะ
ต่อปีสังหารให้ตายก็
คือแม่เป็น
ยังรักกัน
ไม่เป็นยักษ์
จะห่างจาก
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็เลยไม่รู้ตัวว่าแม่ไม่ไม่รู้ว่าแม่เป็นยักษ์
เขาไม่รู้เขาเขาคิดว่าเขาเป็นคน ก็แม่แปลงร่างเป็นคนตลอดเวลา
อืม
ท่านพี่ ได้โปรดอย่าตัดรอนรักของข้าเลย
เจ้ากับข้าคนละเผ่าพันธุ์อยู่ด้วยกันไม่ได้ขอให้เจ้าตัดใจเสียเถิด
ไม่
หากชาติหน้ามีจริงขอให้ได้พบกันใหม่อย่าได้แคล้วคลาดจากกัน เหมือนดังชาตินี้เลย
สินสมุทรลูกแม่
สมมติสมุดเล่นเยอะก็ไม่นิดนึงอ่ะ วาย
มาทุกอัน
หยุดเถิด ท่านพี่ อย่าทำข้าเลย จะตายแล้วท่านพ่อ สินสมุทร ช่วยแม่ด้วย แม่ ไม่ ท่านพ่อหยุด ไม่ไหวแล้ว ท่านแม่ ท่านแม่ ท่านพ่อหยุดนะ ไม่
พระอภัยมณีวรรณกรรมไทยอันล้ำค่าที่สมเด็จพระเทพทรงถอดความและทรงสอนด้วยพระองค์เองเพื่อสืบสานวรรณศิลป์ไทยให้คงอยู่
อืม มันดูเน้นละครไปเยอะอะ เยอะไม่เหมือน
ทรงแปลงเรื่องเล่าจากปลายปากกากวีเป็นแรงบันดาลใจของชาติไทยไป
ถ้าพูดถึงแล้วมันจะเมื่อกี้ยังยืนหนึ่งกว่าสำหรับเรา แต่อันเนี้ยเปิดมาดีกว่า
อืมอืมอืม
ตราบนิรันดร์
เปิดตรึงกว่าแต่พอ
พูดไปแล้ว
ปรีชาสามา
พอมันมันเหมือนมันเหมือนคนลบร้อยลบจากร้อยไปเรื่อยลบลบอะ
รถเรื่องประสินศาสตร์เลิศล้ำท่านส่งเสริมวรรณกรรม
เนี่ยพอเพลงอื่นร้องดีเชียวหนู
ทรงอุปถัมภ์
จะโบกให้
เพื่อไทยนานมา เทิดทูนพระองค์ผู้ทรงสูงศักดิ์นินนา เทิดแพรวแก้วใจไพรฟ้า สมเด็จพระกนิษฐาเทพยานารี ขอยกรวอนไหว้
อืม
เทพไท
เออเพี้ยนแล้ว
ย ทั่วทุกสถาน โปรดจงช่วยอภิบาลพระองค์ท่าน
แหวนเยอะนะ
อืมใช่
และวงจักรี ให้
เพราะเราองค์นี้ฉันรู้สึก
พระชน
มีร้อยค่อยๆถอดทีละอะไร
ยืนยงสูงส่งราศี
แล้วรู้สึกว่าโชว์คิดเยอะไปนิดนึง
อย่างน้อยสักร้อยกว่าปี
คือเข้าใจเรื่องนะเข้าใจเรื่องอะไรเลยแต่ก็จะคงไม่คิดเยอะหรอกแต่ว่าเด็กเด็กีสินสมุทรเล่นเยอะไปอะสำหรับฉันนะ
และอย่าได้ม โศกโรคภัย สิระโน ถวาย
ไปดูแย่งซีนทุกอย่างไปหมดเลยอะ
ราชนารี ทรงพระ เจริญ
คือภาพรวมดี แต่พอแยกแต่ละจุดแล้วมีข้อติ เยอะมากพอสมควร สำหรับเพชรสุพรรณิกานะคะ แต่ชุดเราไม่ห่วงเลยเพราะจากคเนศรัศมีไม่ห่วงเลย
ใช่หรอ
ไม่รู้อะ
ในส่วนมันอะไรที่อย่าง
นภาดลไม่ใช่
ไม่ใช่ เออละคณีคณีอ่ะ ของแม่โบลิ่งใช่ไหม
เออแม่บอลลิงอ่ะ เขาคือคเนศรัศมีไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่มั่นใจฉันไม่อยากไม่มั่นใจแต่คณีสักอย่างนี่แหละเออ
เออ คเนพรอ่อนละไม้ นกยูงก็มา
อืม
ใจเย็นให้มันจบไปที่ก่อน อ่ะผม
เออไม่ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
รู้สึกเหมือนกันด้วยด้วยด้วยฉันว่าด้วยโทนเสียงด้วยความแบบ
เออ
กระเอือกกระอักกระอ่วน
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะไม่รู้ว่าเขาไม่รู้นะอันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวใช่นะ
มัน
<laughs> คือตอนนี้สีอะอ่ะเธอดูนะ
อืม
เธอว่าสีมันจมมันทึมไปหมดเลยอะ
ทึม อืมก็นี่แหละสไตล์เขา
เออฉันก็เลยแบบว่า
สไตล์ของของไอริสฉันรู้สึกว่าสไตล์ของไอริสคือมันเป็นความ
ไม่สวย อืม
เล่นกับอารมณ์เล่นกับอารมณ์คน
อืม
โดยที่ มันไม่ได้รู้สึกสว่าง
อืม
มันเป็นอารมณ์รักที่มืดมัว
ตอนนี้ที่ดีกว่าโรงเรียนที่แล้วคือเปิดดี
อย่างเดียว
อืม
เป็นหนึ่งในที่เชียร์นะคะแต่ก็ต้องพูดตามภาพจริงๆว่ามันรู้สึก
อืม อืม
กระอักกระอ่วนในการดู
อืม
และยิ่งนักร้องมีแผลหลายแผลมากๆถ้าแยกคือภาพรวมมันดีเลยเว้ย
คือ คือมันรู้ได้ด้วยคนที่ ถ้าฟังไม่เก่งก็รู้ได้ว่าอันเนี้ยมันเพียเออ
ว่ามันแฟดเพี้ยน หัวหัวขึ้นดีท้ายตาอย่างเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องที่สามนะคะก็ขอให้เป็นรอง
อืม
พัฒนาการไปก่อนเตรียมอุดมไปก่อน
อ่าจำลอง
แต่ก็ยังเป็นหนึ่งยังยังสูงกว่าอุทัยนิดนึงเพราะอุทัยฉันว่ามัน มัน นะ นิดนึงแหละอุทัยอันนี้น่าจะ work กว่าอุทัย